รัฐบาลใหม่เตรียมจัดทำร่างนโยบายเพื่อแถลงต่อรัฐสภา โดยมีแนวคิดนำโครงการคนละครึ่งกลับมาอีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยกระทรวงการคลังพร้อมดำเนินการทันทีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
นายภราดร ปริศนานันทกุล สสอ่างทองพรรคภูมิใจไทย เปิดเผยความคืบหน้าการจัดทำร่างนโยบายของรัฐบาล ที่จะแถลงต่อรัฐสภาว่าด้วยระยะเวลาการทำงาน สี่ เดือน ต้องมีนโยบายที่สามารถดำเนินการได้ทันที โดยจะเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เช่นนโยบายคนละครึ่ง มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ทั้งการพักหนี้ ลดดอกเบี้ย ลดต้นทุนปัจจัยการผลิต การแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้วยสันติวิธี และเร่งเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเจ็ดจังหวัด ส่วนนโยบายกัญชาไม่สามารถดำเนินการเพิ่มเติมได้ ยังต้องปฏิบัติตามประกาศเดิมที่กระทรวงสาธารณสุขบังคับใช้อยู่ เนื่องจากมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก ด้วยระยะเวลาเพียง สี่ เดือนอาจดำเนินการไม่ทันกระทรวงการคลังพร้อมเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ทันที หากรัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจน เพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ และมั่นใจว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ โดยนายลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังยืนยันว่า ขณะนี้ระบบสำหรับโครงการคนละครึ่ง สามารถนำกลับมาใช้ได้ทันทีเนื่องจากโครงสร้างเดิมยังคงอยู่ โดยผู้ที่เคยยืนยันตัวตนแล้ว สามารถใช้งานต่อได้ สำหรับงบประมาณ หากเริ่มโครงการในเดือนตุลาคมนี้ สามารถใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากงบกลางกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีวงเงินอยู่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท หากมีความจำเป็นต้องใช้มากกว่านั้น ก็สามารถโยกงบประมาณกลางเพิ่มเติมได้ทั้งนี้หากรัฐบาลมีนโยบายในช่วงเดือนตุลาคม ก็สามารถดำเนินการได้ทันที โดยใช้แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดิม แต่รายละเอียดต่างๆ เช่นประเภทสินค้าที่เข้าร่วม วงเงินต่อคน และระยะเวลาโครงการ ยังสามารถปรับได้ตามที่รัฐบาลเห็นชอบ
เดี๋ยวรับโจทย์จริงๆชัดๆว่าอยากได้แบบไหนเพราะว่าจริงๆมันก็ยังปรับรายละเอียดได้อีกเยอะนะครับร้านค้าสินค้าประเภทไหนที่อยากให้เข้าร่วมใช่ไหมครับเข้าร่วมได้เท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่แล้วรัฐบาลต้องการให้ใช้ต่อเดือนเท่าไหร่อย่างนี้ผมว่าอันนี้มันเป็นรายละเอียดแล้วผมว่าตุลาเป็นต้นไปได้นะระหว่างนี้ก็อาจจะถ้าถ้าชัดเจนก็อาจจะมีการไปลงทะเบียนร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เห็นด้วยที่รัฐบาลมีแนวคิดนำโครงการคนละครึ่งกลับมา เพราะถือเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศได้เป็นอย่างดี เพราะสิ่งสำคัญที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการ คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ หากเศรษฐกิจในประเทศดีขึ้น ก็จะสามารถดึงดูดนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้มากขึ้นด้วย
การกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจจะสามารถทำได้ทันทีหนึ่งก็คือการใช้นโยบายการคลังจุดสำคัญก็คืออาจจะนำเอาคนละครึ่งกลับมาซึ่งคนละครึ่งก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นมาตรการที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วและกระตุ้นกำลังซื้อทั่วประเทศได้เร็วและเกิดผลจริงภายใต้เงื่อนไขการใช้จ่ายง่ายจะใช้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศทำการรักษาตลาดหรือขยายตลาดต่างประเทศเพื่อเสริมการส่งออกอาจจะใช้นโยบายการคลังผสมผสานกับการเงินนะครับก็คือการที่ให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจผ่านกระทรวงการคลังปล่อยสินเชื่อเข้าระบบเศรษฐกิจ
นอกจากนี้ขอให้เพิ่มมาตรการดึงดูดความมั่นใจนักท่องเที่ยวต่างชาติให้กลับมาเที่ยวไทย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งหากดำเนินการได้จริงเชื่อว่าไตรมาสที่สี่ของปีนี้จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนมากขึ้น ผดิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน